ก็ตอนนี้เรียบร้อยนะฮะต้องครับ
ขอบพระคุณค่ะ โอเคค่ะ อ้าวว่าแทนคุณเสกสรรนะคะ
รู้จริงใช่ไหมฮะ ครับ
คุณวรรณรักษ์ยิ้มฟุ้ง
เอาละครับพวกเราพร้อม
พร้อมไหมคะ โอเค
เอาละครับมาถึงรางวัลต่อไปครับคุณกระแมครับ
รางวัลที่ 4 ค่ะ รถยนต์มิตซูบิชิรุ่นมิราจนะคะ รางวัลละ 506,000 บาท
นะครับแล้วก็จะทำการประกาศรายชื่อทางหนังสือพิมพ์ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถูกไหม
ที่คุณชอบใส่เนี่ยมีกระโปรงกระเป๋าด้วย
น่ารักใช่ไหม
<laughs> เห็นใจกับ11เป็น23โอเคถูกต้องนะครับท่านใช่ไหมครับคุณกระแมครับ โอเค มาแล้ว นะฮะใครจะได้รับรางวัลนะครับ Honda Click สารทุกวัน
ดาราขาดไปหนึ่งท่านนะคะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นรบกวน ดาราชายแล้วกันอ่ะเพิ่มอีก
เอาละมันต้องมี ญาติผมบ้างล่ะ
เชิญถ่ายภาพค่ะ
นะฮะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ
สวัสดี
ทำไมเป็นคนที่สูงอย่างนี้ผมไม่เข้าใจ นะครับหมายความว่านะครับ ตอนการเล่นตั้งแต่รอบแรกมาที่สเปนเขา นี่นะฮะก็ประกาศรางวัลเรียบร้อยในเดลินิวส์นะครับเราก็ดูว่าศิลปินท่านไหนเป็นคนมอบรางวัลให้เราเราก็ตามไปเป็นแฟนคลับเขาดูรูปคุณอีกนะครับกดไลค์อีกนะครับทั้งวัน
เอายังไม่ครบยังไม่ครบอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
ขอนิดครับขอนิดครับขอนิดนะครับคุณชัย
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
นะครับเชิญขาดอีกหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
วู้ฮู้ ขอบพระคุณค่ะ รางได้ค่ะ ทุกคนจับ4รางวัลนะคะ
ครับ
คุณโดมครบแล้วนะคะ
เลยนะครับคุณกะละแมนะครับมอบโชคนะครับเอาละครับ ขอโยนอีกทีเย้มาแล้วมาเรียบร้อย ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ โอเค ต่อไปเป็นราง